เบื้องหลังคลิปหวานเกรทแจ็คกี้ใกล้ชิดขนาดนี้ไม่จิ้นยังไงไหว เบื้องหลังคลิปน่ารักหวานๆของเกรทแจ็คกี้ภาพใกล้ชิดจนแฟนคลับเห็นแล้ว ถึงกับเอ่ยไม่จิ้นยังไงไหว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับต่างออกแรงเชียร์กันหนักมากกับคู่ของพระเอกสุดหล่อเกรทวรินทร์กับนักแสดงสาวสวยรวยความฮาแจ็คกี้ชาคลีน หลังจากที่ฝ่ายหญิงประกาศแบบชัดๆว่าชื่นชอบเกรทเป็นชายหนุ่มในดวงใจ และเมื่อหลายคนรู้แล้วต่างเชียร์ให้เกรทเดินหน้าจีบแจ็คกี้อย่างจริงจังสักทีเพราะเมื่อทั้งคู่อยู่ด้วยกันมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้จิ้นกันอยู่เสมอ ล่าสุดเกรทกับแจ็คกี้ได้มาทำงานด้วยกันในรายการหิวกระแสทาง CHT Plus ที่แจ็คกี้เป็นพิธีกร นั่งถามคำถามที่หลายคนอยากรู้ โดยเฉพาะเรื่องของสาวๆ และข่าวกิ๊กกักกับนางเอกสาวเก้าสุภัสราหรือเปล่า ซึ่งเกรทได้ตอบว่าสนิทกัน เป็นพี่เป็นน้องคำถามที่ทำแจ็คกี้ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว และเมื่อทั้งคู่โคจรมาเจอกันแน่นอนว่ามีโมเมนต์น่ารักเป็นคลิปที่แจ็คกี้แกล้งเต้นยั่วๆเกรทแต่ก็แอบเขินกันไปมาคลิปนั้นว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับไปแล้ว แต่บอกเลยว่าคลิปเบื้องหลังนั้นฟินมากกว่าเลยจ้าจนแฟนๆถึงกับเอ่ยปากว่าใกล้ชิดขนาดนี้ไม่ให้จิ้นยังไงไหว ขอขอบคุณภาพแจ็คกี้ _ชาคลีนเกรท _ไรเดอร์10ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ